บีบสกุชชี่ ที่คือมาบีบสกุชชี่พอไปกันนะคะสกุชชี่ตามอีก ไม่ไปบีบสกุชชี่ ตาม ตามอ้าวตามอ่ะ ไอ้สกุชชี่ ที่สกุชชี่ ที่สโลว์ที่สุดเนี่ย อย่างต่อไป เป็นสกุชชี่ ที่ขาดบ่อยที่สุด แต่ว่าสโลว์ เป็นสกุชชี่ ที่สกุชชี่ที่ขาดแล้วมาซ่อมใหม่ ไม่ใช่อันนี้ ไอ้นี้ไหนอ่ะ อันนี้มันจะเป็นชีสยืดนะ แล้วก็นี่จะมาต่อกันไหนวะ นี่ทุกคนเห็นรอยไหม เออนี่แหละ นี่อย่างต่อไป ก็จะเป็นสกุชชี่ ที่ ไม่รู้ว่าจะทำทำไมแต่ว่าสโลทำออกมาแล้วสโลชอบด้วย นี่ ว่า อ่าสกุชชี่ที่ โอ้สกุชชี่ที่ จิ๋วเล็กที่สุดเอา เดี๋ยวเอาออกมาก่อน นี่ บีบให้ทีละอันนะคะ นี่บีบให้ทีละอัน เรียกแล้วนะ ไปไหน หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิว ใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ผู้ใดเป็นอ้ายข่อยถาม